ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปตท.พลังที่ยั่งยืน การบินไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ หลังจากอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ด้านการบริหารเมือง หรือเรียกสั้นๆว่าผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งจัดโดยกรุงเทพมหานคร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช มาได้ระยะหนึ่ง ก็มีการไปศึกษาดูงานต่างจังหวัดครั้งที่สองที่จังหวัดเชียงราย เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทีมงานบันทึกประเทศไทยติดตามไปทำข่าวการดูงานครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยการสนับสนุนของสายการบินแอร์เอเชียค่ะ แม้จะมีผู้โดยสารเดินทางในเช้าวันนั้นมากจริงๆ แต่เจ้าหน้าที่ของ แอร์เอเชีย ก็ดูแลผู้ที่เข้าแถวรอเช็คอินเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสัมภาระก็ถือกระเป๋าติดตัวขึ้นเครื่อง สามารถทำการเช็คอินได้ด้วยตัวเองนะคะ สะดวกสบายดีค่ะ หลับยังไม่ทันเต็มอิ่มก็ถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวง มีน้องๆหนูๆมาเล่นดนตรีให้ฟังเพลงกันเพลินๆ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งไทยและเทศ ก็ร่วมสมทบทุนการศึกษาไปหลายรายค่ะ หลังจากนั้นคณะของเราก็เข้าห้องรับรอง มีกาแฟแซนด์วิช โดยความเอื้อเฟื้อของอดีตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก คุณอัศไทย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต หรือที่พวกเราชาวผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่ง เรียกท่านว่าพี่เหลาค่ะ ก็จัดเตรียมไว้รองท้องก่อนจะมุ่งหน้าไปวัดร่องขุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะเอ่อทุกท่านหนูชื่อกัญญาภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อกังค่ะเอ่อหนูเป็นคนจีนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเที่ยวที่เชียงรายค่ะ
วันที่คณะของเราเดินทางไปถึงเป็นวันแรก เป็นวันแรกนะคะ ขอย้ำที่อากาศเปลี่ยนแปลงจากร้อนมาที่ สิบเจ็ด องศา ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยค่ะ ดีว่าเตรียมเสื้อกันหนาวกันมา เลยพอสู้กับความเย็นไหว แต่ก็สดชื่นดีค่ะ ที่วัดร่องขุ่นเรามีเวลาเพียงชั่วโมงเดียวนะคะ ดังนั้นใครสนใจมุมไหนอยากดูอะไร ก็ต้องบริหารจัดการเวลากันเอง ทุกอาคารและงานที่จัดแสดงไว้งดงามน่าสนใจทั้งนั้น กิจกรรมหลักของพวกเราก็คือถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ลองกี่ล้าน
ทีมงานตัดสินใจเข้าไปในหอศิลป์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้ชมงานชิ้นเอกของอาจารย์อย่างเต็มที่ค่ะ บริเวณนี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป เลยซื้อหนังสือประวัติและผลงานของอาจารย์มาอ่าน มีภาพสวยๆอยู่เยอะเลยค่ะ จากวัดร่องขุ่น คณะของเราไปรับประทานอาหารกลางวันที่ภัตตาคารยูนาน ริมแม่น้ำกก จานเด็ดของที่นี่ก็คือขาหมูหมั่นโถ อร่อยแบบไม่กลัวอ้วน ต้องรีบรับประทาน เพราะอากาศทำให้อาหารเย็นเร็วมากค่ะ ช่วงบ่ายไปทัศนศึกษาโรงเรียนเทศบาลหกเชียงราย โรงเรียนชั้นนำในการจัดการศึกษา ซึ่งเริ่มเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในสมัยที่คุณวันชัยจงสุทธนามณี เป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้โอกาสการศึกษาที่มีคุณภาพแก่เยาวชนค่ะ
สวัสดีเจ้า ทางโรงเรียนเทศบาลหกนครเจียงไฮ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับคณะผู้บริหารระดับสูง ด้านการบริหารเมือง หรือผู้นำรุ่นที่หนึ่งทุกท่านเจ้า
Good afternoon, ladies and gentlemen. Today, our school is very proud to welcome the exclusive mayor or the first mayor.
尊敬的各位来宾，大家好！今天本校非常荣幸能够迎接各位行政管理或第一代市领导。
น่ารักเสียเสียงน่ารักเชียว
ชมการแสดงจากนักเรียนแล้ว สวยงามดีนะคะ มีการเสวนาโดยผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีร้อยเอ็ด ภูเก็ต พนัสนิคม ยโสธร และเชียงรายค่ะ แต่ละท่านก็แสดงวิสัยทัศน์ในการทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนะคะ
นายกเทศมนตรีมหานครกรุงเทพและนานาประเทศสากลแน่นอน เพราะว่าชื่อนี้มันมีที่เดียวในโลก นะครับ
ฉะนั้นการพัฒนาเรื่องการแก้ไขปัญหา ไม่มีใครรู้เรื่องของท้องถิ่นได้กับชาวท้องถิ่นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านเริ่มเข้าใจเห็นภาพนะครับว่า
แดดร่มลมตกคณะของเราไปที่ไร่บุญรอดค่ะ หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือสิงห์พาร์ค เก็บภาพเป็นที่ระลึกแล้ว ก็ขับรถผ่านทุ่งคอสมอสหลากสี มองเห็นศูนย์กีฬาและสันทนาการอยู่ไกลๆ เป็นจุดเล่นกิจกรรมซิปไลน์ หน้าผาจำลอง และมีร้านอาหารอิตาเลียนแสนอร่อย แต่ยังไม่ใช่จุดหมายของเรานะคะ เพราะมื้อค่ำเราจะไปกันที่ร้านอาหารภูพิรม เป็นจุดชมวิวที่สวยจุดหนึ่งในไร่ค่ะ ทางขึ้นไปร้านก็มีดอกเหลืองเชียงรายกำลังบานสะพรั่ง ก็ถ่ายรูปกันทั้งหมู่ทั้งเดี่ยวตรงนี้แหละค่ะ มื้อนี้ก็มีขาหมูเยอรมันขาหมูอีกแล้วนะคะ ขาหมูเยอรมัน ผักชุบแป้งทอด และต้มยำปลา แถมยังได้ชิมน้ำเสาวรสคั้นสด ชื่นใจจริงๆค่ะ ค่ำนั้นคณะผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งเข้าที่พักโรงแรมเวียงอิน ใจกลางเมืองเชียงราย อยู่ใกล้ไนท์บาซ่าและถนนคนเดินเชียงราย ที่นี่ก็มี Welcome Drink เป็นน้ำมะตูมหอมชื่นใจ หวานกำลังดีไว้คอยต้อนรับ ทราบมาว่าแต่ละวันก็จะมีน้ำลำไย มีเตยหอม กระเจี๊ยบ และตะไคร้สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ เก็บของแล้วหลายท่านยังไม่พักผ่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องออกไปชิมบัวลอยมือถือเจ้าดัง ตรงทางเข้าเชียงรายไนท์บาซาร์ ดูภาพคนที่มามุงกันอยู่แล้ว สงสัยจะอดค่ะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดนะคะ ขนมหมดก่อนถึงคิวเรา เลยเปลี่ยนใจไปกินโรตีกล้วยหอมฝั่งตรงข้ามแทน อร่อยใช้ได้ค่ะ อ้วนเหมือนกันนะคะเนี่ย เดินชมสินค้าในตลาดเพลินๆ ก็ได้ยินเสียงเพลงมาแต่ไกล เป็นวงสองหนุ่มที่ร้องเพลงได้น่าฟัง ทั้งเพลงไทยและเพลงสากลค่ะ ที่เวทีนี้ยังมีการแสดงรำไทยให้ได้ชมสลับกับวงโฟกซอง สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติกันอย่างมาก ถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ เดินชมตลาดเชียงรายไนท์บาซาร์กันต่อนะคะ ไม่น่าเชื่อ ได้เจอกับคุณนิดดาหงวิวัฒน์กับน้องน่ารักอีกท่านหนึ่ง อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา เลยอุ่นขึ้นมาทันใด อุ่นใจที่เจอคนคุณภาพค่ะ นัดกันยังไม่มีทางเจอแบบนี้เลยนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายเป็นแฟนรายการวิทยุก็ยืนมองหน้าผู้บรรยายแป๊บหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเออเออคนนี้คุ้นเสียงจำได้ เออ ก็แปลกดีนะคะ มาไกลขนาดนี้ยังจำเราได้อีกนะคะ ก็ทำให้คนแก่อย่างผู้บรรยายรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าเจอแฟนคลับที่เชียงราย ใครจะคิดล่ะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
อยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิต จงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ทุกการเดินทางมีความหมาย รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญ ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนปลายทางของฉันนั้นคือคุณ แล้วจะพาคุณไป แล้วจะ
ค้นพบช่วงเวลาที่ดีที่สุดบนผืนโลก
แม้จะไกลเพียงไร
เดินทางผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดบนผืนฟ้า
ไกลจนสุด แค่บอกมาแล้วฉันจะพา
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ไป
ความสุขของเรา คือความภูมิใจ คือความใส่ใจ คือความมุ่งมั่น คือความตั้งใจพัฒนาการบริการ เพื่อมอบความสว่าง ทุกชีวิตทั่วไทย โดยยึดหลักความโปร่งใส สุจริต ตรวจสอบได้ด้วยหัวใจธรรมาภิบาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารามีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณผู้ชมคะ วันที่สองของการไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงราย ช่วงเช้า ผู้เข้ารับการอบรมผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่ง ก็เดินทางไปที่อำเภอแม่สาย เพื่อฟังการบรรยายสรุป เรื่องการค้าชายแดนกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จากรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย ที่โรงแรมแม่โขงเดลต้าบูติกค่ะ
ค่ะปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ให้แก้ไขนั่นก็คือต้องการจะให้ทางรัฐบาลเราเนี่ยนะคะไปคุยกันให้ชัดเจนกับนโยบายเพื่อนบ้านนะคะว่านโยบายกับชายแดนในทั้งไม่ว่าแม่สายเชียงแสนเชียงของเนี่ยเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเรามีนโยบายยังไงกันบ้าง เพื่อที่ทางเราจะได้ ดำเนินให้สอดคล้องกัน และไม่ว่าจะเป็นด้านของด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว เพื่อให้สอดคล้องกับเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งขณะนี้เพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมาก็พัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด เช่นเดียวกันกับ ในส่วนของจีนก็คือเขตปกครองตนเองชนชาติไตสิบสองปันนา ก็มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเช่นกันค่ะสิ่งที่อยากจะให้ช่วยกันนิดนึงคือในเรื่องของการที่ คนประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเข้ามาสู่ในประเทศไทยเนี่ย ขอให้มีความสะดวกสบายกว่านี้นิดนึงในเรื่องของการเดินทาง อยากจะให้ได้มากๆคือในเรื่องของการที่จะให้คนเมียนมาเข้ามาในอยู่ข้างในลึกขึ้น โดยใช้วีซ่า on arrival นะคะควบคุมในการเดินทางเข้ามาในประเทศ เพื่อที่สะดวกในเรื่องของด้านการค้าและการท่องเที่ยว ที่ซึ่งในขณะนี้เราได้เปรียบเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะมาใช้งานบริการด้านเราไม่ว่าจะมางานด้านบริการสุขภาพนะคะ งานบริการด้านการศึกษา ซึ่งขณะนี้เขาก็นิยมที่จะมาใช้บ้านเรานะคะด้านการแพทย์หรือจะมาเรียนมาศึกษาต่อในบ้านเราก็เขาก็ต้องการที่จะเข้ามาได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่ท่านได้บรรยายมารู้สึกว่า ก็ยังคงมีปัญหากันอยู่นะคะ จากนั้นก็ไปเยี่ยมชมตลาดการค้าชายแดนจังหวัดเชียงราย และฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมา ได้ของถูกใจกันมาหลายชิ้นค่ะ ช่วงบ่าย คณะของเราไปดูงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ดำเนินการก่อตั้ง เพื่อวิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน แล้วก็นำผลงานที่ได้มาผลิตเป็นน้ำมันเพื่อการบริโภค และใช้เป็นองค์ประกอบในผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่น เครื่องสำอาง และยารักษาโรคค่ะ พูดถึงตรงนี้นะคะ คณะผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งก็นั่งชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับชาน้ำมันและพืชน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนากันอย่างทึ่งอึ้งเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริโภคน้ำมันพืชในชีวิตประจำวันของเรา และก็ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้น ก็คือที่นี่มีร้านจำหน่าย ชาน้ำมันพืชน้ำมัน ของที่มูลนิธิในราคาโปรโมชั่น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องยาวค่ะ ขออนุญาตไปต่อกันตอนหน้านะคะ บันทึกประเทศไทยจะนำเรื่องราวในรายละเอียดมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าที่เราบริโภคน้ำมันพืชกันทุกวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง น่าสนใจมากๆค่ะ นอกจากศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน จะเป็นที่รวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับชาน้ำมันและพืชน้ำมัน เพื่อการศึกษาแล้ว พื้นที่ด้านนอกอาคารยังจัดเป็นสวนพักผ่อนและการออกกำลังกาย เป็นจุดท่องเที่ยว รวมทั้งมีร้านค้าและร้านอาหารไว้บริการด้วยค่ะ
จากการที่หลักสูตรได้กำหนดให้เรียนกันทุกวันศุกร์นะครับห่วงสี่เดือน ก็ทำให้เราได้มี ความเข้าใจและเห็นโลกทัศน์อะไรที่มากขึ้นนอกจากงานที่เรารับผิดชอบเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในการมาดูงานนอกสถานที่แล้วก็ในการที่ได้ฟังท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายมาก ก็ได้นำประสบการณ์และก็มุมมองที่แต่ละท่าน ได้ได้มีประสบการณ์โดยตรงเนี่ยมาเล่าสู่พวกเราฟัง ก็ทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆแล้วก็เกิดแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นที่จะไปพัฒนาในหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ อย่างกรณีของที่มาที่เชียงรายเราก็ได้ไปดูกิจกรรมของชาวท้องถิ่นเทศบาลนครเชียงรายเรื่องจัดการศึกษาที่โรงเรียนเทศบาลหกนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ของโรงเรียนก็ต้องการที่ให้เป็นโรงเรียนชั้นนำของทางภาคเหนือ ซึ่งก็สามารถจัดการศึกษาได้อย่างดีแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับพื้นที่ประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือลาวหรือก็เชื่อมโยงไปถึงจีนก็ได้เน้นเชิงภาษาเพื่อเกิดศักยภาพของประชาชนชาวภาคเหนือเขาก็เป็นเรื่องดีได้สะท้อนถึง ขอบเขตหน้าที่ของชาวท้องถิ่นเทศบาลที่ดูแลรับผิดชอบประชาชนตั้งแต่เกิดจนตาย ก็เป็นการทำงานการบริการสาธารณะแทบทุกเรื่องที่ต้องดูแลลูกบ้านหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของตนเอง จากกฎหมายกระจายอำนาจที่มุ่งเน้นให้เราได้มีโอกาสได้ดูแลแล้วก็สร้างสรรค์ท้องถิ่นอันเป็นที่รักยิ่งของเราซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับมีสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีภาษา หรือในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นก็มีความหลากหลายมากนี่คือเสน่ห์ของชาวท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะท้อนในแง่มุมที่ตัวเองมีประสบการณ์ทางด้านการบริหารงานท้องถิ่นคือเทศบาลเมืองเรศมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีก็เป็นนายกเทศมนตรีมาตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
จากศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน เราก็กลับมาที่ โรงแรมเวียงอินนะคะ เย็นวันนั้นริมสระน้ำของโรงแรมเวียงอินก็คึกคักเป็นพิเศษในบรรยากาศแบบล้านนา มีซุ้มของกินเล่นและมุมถ่ายรูปที่จัดไว้อย่างงดงาม ผู้เข้ารับการอบรมผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งก็แปลงโฉมแต่งตัวชุดชาวเหนือมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่พี่เหลาอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตและคณะตั้งใจจัดเต็มให้เพื่อนร่วมรุ่นทุกคนค่ะ ขอบพระคุณท่านอดีตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก พี่เหลาอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตไว้ณที่นี้นะคะ แอบรายงานนิดนึงนะคะว่า วันงานเนี่ยมีฝนพรมลงมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขบวนเสลี่ยงที่มีการฟ้อนอย่างงดงาม ที่เอื้อเฟื้อโดยพี่เหลาอีกแล้วนะคะ ก็ให้เข้ามาฟ้อนด้านในบริเวณที่จัดงาน นอกเหนือจากขบวนเสลี่ยงที่จัดกันด้านนอกแล้วนะคะ เข้ามาจัดด้านในให้อีกรอบหนึ่งค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ
อยากจะเรียนว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่มาร่วมกันในหลักสูตรผู้นำเมืองในวันนี้ แล้วก็ เห็นอาจารย์ธีรชัยเห็นว่า จะมีกลุ่มอื่นๆไล่เลี้ยงพบปะหารือกันอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ ของกลุ่มของอาจารย์ธีรชัยจะจัดขึ้นเร็วๆนี้เหมือนกันใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งของการที่จะสร้าง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ ก็ขออนุญาตให้ถือว่ามหาลัยนวมินทราธิราช เป็นตัวขับเคลื่อนองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งที่จะช่วยทำให้ความฝันของเราคือท้องถิ่นเข้มแข็งนั้นอยู่รอดในประเทศไทยได้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับต้อนรับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ดรพิจิตร รัตนกุล ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช กล่าวเปิดงานด้วยความประทับใจ ในความสามัคคีของผู้รับการอบรมผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่ง ส่วนเรื่องการแสดงที่วิจิตรการตา บนเสลี่ยงนะคะคือน้องที่ฟ้อนบนเสลี่ยงนั่นน่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทรงตัวได้ดีจริงๆ ทั้งน่าดูแล้วก็ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
รุ่งเรืองราย ถวายตรงใจ ปักหมาย Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ส่งท้ายด้วยการร้องเพลงคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนาน มองไปทางไหนก็เห็นแต่รอยยิ้มอย่างมีความสุขของทุกๆคน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผู้เข้ารับการอบรมผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งได้สนิทสนมรู้จักกันมากขึ้น เรียกว่างานนี้จบลงด้วยความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดี จะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สามในสี่ของโลกคือน้ำ แต่มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นน้ำจืด และ สามเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ ส่วนใหญ่ยังเป็นน้ำแข็งขั้วโลก มีเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นน้ำบาดาลและน้ำผิวดิน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะร่วมกันใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพราะทรัพยากรน้ำมีวันหมดใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่าการประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารามีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดยมูลนิธิใบไม้เขียว ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น บันทึกประเทศไทยเดินทางไปเชียงรายครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณโรงแรมเวียงอินสำหรับที่พักและการต้อนรับอย่างอบอุ่น ห้องพักตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบไทยภาคเหนือที่มีให้เลือกถึง ห้า แบบนะคะ คือ Superior Room Deluxe Room Executive Suite Premier Suite และ Royal Suite ค่ะ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งด้วยนะคะ และห้องอาหารสามแห่งก็มีให้เลือกลิ้มลองทั้งอาหารไทย อาหารจีน และอาหารยุโรป ที่เวียงอินคอฟฟี่ช็อปค่ะ หรือว่าจะจิบเครื่องดื่มค็อกเทลเลิศรส ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยว ที่นี่ก็พร้อมบริการดุจญาติมิตรค่ะ มาดูงานที่เชียงรายครั้งนี้ได้ทั้งความรู้และความสุข เจ้าบ้านก็ให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีนะคะ นั่นคือท่านนายกเทศมนตรี จังหวัดเชียงราย คุณวันชัยจงสุธนามณี แถมขากลับยังมอบหนังสือให้เป็นที่ระลึกอีกคนละเล่มด้วยค่ะ
เออผมเองอยากจะกราบเรียนนะครับว่ารู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ถือเอาจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่จะมาเพิ่มพูนความรู้ให้กับเพื่อนๆนักศึกษาด้วยกันจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็คงจะเป็นเมืองชายแดนเมืองหนึ่งซึ่งติดต่อกับประเทศพม่าประเทศลาวแล้วก็ไปมาหาสู่กับประเทศจีนเนี่ยนะครับก็มีอะไรที่อาจจะเรียกว่าเป็นทั้งโอกาสปัญหาอุปสรรคต่างๆอย่างมากมายนะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆนักศึกษาเนี่ยได้มารู้ได้มาเห็นก็คงจะเป็นบริบทหนึ่งที่วันหน้าเนี่ยมีโอกาสจะได้นำไปใช้ในการที่จะพัฒนาประเทศชาติส่วนหลักสูตรที่ส่วนหนึ่งมาดูเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นเรื่องการศึกษาก็คงจะเป็นบริบทหนึ่งเช่นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราท้องถิ่นสามารถที่จะทำงานเป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีในทุกๆด้านโดยเฉพาะมีเพื่อนๆนายกนะครับ ห้าหก ท่านเนี่ยจากหลายๆเมืองในภูมิภาคของประเทศไทย มาสะท้อนความรู้สึกนึกคิด และก็สิ่งที่เขาได้ทำมาแล้วเนี่ยนะครับให้กับเพื่อนๆนักศึกษาได้ได้ได้รู้ได้ทราบกันเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่หลักสูตรผู้นำเมืองนะครับก็จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณอีกครั้งกับ Air Asia สำหรับความสะดวกในการเดินทางทั้งไปและกลับ ประทับใจกับการบริการทั้งที่สนามบินดอนเมือง และสนามบินแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โอกาสหน้าคงได้เดินทางกับ Air Asia กันอีกนะคะ สัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับบันทึกประเทศไทย วันพฤหัส ห้าโมงเย็น ทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Visions ระบบ เอช ดี ช่อง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ และระบบ เอส ดี ช่อง แปดสิบห้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ